โอ้สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ Camp Life จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้ววันนี้เราพาทุกคนมาเอาตัวรอดในการตั้งแคมป์ครับผม ที่ทำคลิปนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเอาตัวรอดในครั้งนี้ครับพี่โอมได้แบ่งทีมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีทีมน้องหมาครับ แล้วก็ทีมน้องแมวครับผมเก็บแรงไว้เอาตัวรอดดีกว่าไหมครับผม เอออย่ามาเพิ่งมาขู่กันเลย เราจะดูกันว่าทีมน้องหมาหรือทีมน้องแมวจะเอาตัวรอดได้เก่งกว่าแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่ากัน ไปดูสโลแกนของพวกเขากันเลยครับ
แมว แมว แมวจะต้องถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงน้องแมว แมวจะต้องถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงน้องแมวแจวเรือจะไปหาปลาแจวเรือจะไปหาปลา เฮ้ย เป็ดอะไรเหม็นหน้าน้องหมาลุกขึ้นมาแจว
หมา
หมา หมา มามาสิมาเป็นหมาพี่ก็มาก็มา น้องหมาจะไปโคราชเอ๊ะน้องหมาจะไปโคราช
โดดดัง
ป้าใส่หน้าน้องแมว
ไม่ห้ามด้วยจะบอกจะบอกว่าไม่ห้ามด้วย
ไม่ห้ามทำไมถึงไม่ห้ามอ่ะ
ห้ามไปแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ยเหนื่อยมีน้ำมีน้ำให้กินไหม
โอ้โหลืมบอกไปครับผม การเอาตัวรอดครั้งนี้ต้องไปหาน้ำกินเอง ภารกิจแรกหาน้ำดื่มในสวนดอกไม้ครับผม
โอ้ กว้างมาก
กว้างมากๆเลยนะครับผม
ใช่
น้ำในสวนนี้มีทั้งหมดสี่ขวดด้วยกัน
เฮ้ย
limit ให้ทีมละสองขวดเท่านั้นนะครับผม หาให้เจอมีเวลาให้หนึ่งนาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับผม
ไปค่ะ นี่นี่พี่โพนี่ทางนี้
ทางที่ดีคือทางอะไรคะพี่อ้อยทางตรงเออทางที่ดีคือทางตรงไปค่ะ
เราต้องใช้ตาหมา ตาหมาจะดีที่สุด ตาแมวมันจะดีเฉพาะตอนกลางคืน
เฮ้ยเราต้องไปจุดเกิดเหตุก่อนค่ะทุกคน
บริเวณรถ ตอนนี้เรายังไม่เห็นรถเลยค่ะ
น้ำอะไรนะ
แล้วน้ำขวด
อุ้ยมีคนเจอ
เฮ้ยตอนนี้น้องแมว
โน่นโน่นโน่นพี่โพนี่ทางนี้ทางนี้
เจอแล้วค่ะ
แม่เจอแล้ว หมายังไม่เจอเลย
เวลาจะหมดแล้วครับผม
ได้
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ทำไมเราไม่เห็น เจอแล้ว
พี่โอมไงบอกได้ว่าความคิดสร้างสรรค์ไงคำพูดของพี่โอมสามารถหลอกทุกคนได้ว่าอยู่ตรงสวนดอกไม้ แต่พี่โอมพูดอะไรครับอยู่บริเวณรถสุดท้ายนั่นคือคำตอบนะครับผม เกมแรกง่ายไหมครับผม
ง่ายมาก
เกมต่อไปคือธงฟ้าธงนี้ครับผม
ตัดภาพไปเมื่อกี้มีคนเหยียบ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ธงฟ้าราคาประหยัดคนละธงคนละธงนะคนละธง
อันนี้ธงน้ำเงินแล้วกันนะครับผมภารกิจที่สองถ่ายวิดีโอทีมเล่น bubble ครับผม ทำยังไงก็ได้ให้ดูสร้างสรรค์และก็สวยงามที่สุด
โอ้สร้างสรรค์ได้เหรอ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วก็ลองก่อนลองก่อนเราต้องรู้ว่าเวลาทำเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วก็แบบโอ้
รู้แล้ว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 
อะไร
พี่พอนี่นั่งที่รถนั่งรถพี่พอนี่นั่งรถ
นี่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ให้สองสาวไหม
เดี๋ยวเราไปดูทีมน้องหมากันว่าจะสร้างสรรค์และสวยงามขนาดไหน
โย่
ถึงแดดจะร้อนแรงแต่น้องหมาคนนี้ชอบกินแมลง
เวลานอนพี่ก็ชอบนอนตะแคง
ชอบกินข้าวพะแนงชอบถ่ายบูมแมลง
กินผักแล้วมีแหง
พอพี่
คิดถึงน้องอย่างแรง
ทีมน้องแมวมีไอเดียอะไรครับผม
ทีมน้องแมวจะเล่นใหญ่ค่ะใช่
อย่าลืมนะครับส่วนผสมหลักของเราคือ bubble นะครับผม
ใช่
present ยังไงก็ได้ให้ออกมาสวยที่สุดเดี๋ยวไปดูทีมน้องแมวกันครับผม
ฉันคือสาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมเซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
เจอทั้งร้อนเจอทั้งลมแต่ทุกคนก็ทำเต็มที่มากๆยังไงกดไลค์ให้ทั้งสองทีมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปกันเลยภารกิจนี้สำคัญมากเลยนะครับผม
ค่ะ
ไปดูของที่หลังรถเลยครับผมยังไงบ้าง
นี่ยีราฟแบรนด์ไม้ขีดไฟ
อ่าหม้อสนาม
อ๋อหม้อสนาม
แล้วก็
หลอดไฟ
มีของอยู่สามชิ้นนะครับผมให้หัวหน้าทีมเลือกได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นครับสามารถเลือกซ้ำกันได้
ถ้าไม่มีหม้อแล้วเราจะทำกับข้าวยังไง
แล้วถ้าไม่มีไม้ขีดไฟแล้วเราจะจุดไฟยังไง
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีไฟอ่ะเราจะไปทำกับข้าวยังไง
งงไหมอ่าโอเค
หมายถึงว่ากลางคืนมันมืดมองไม่เห็น
ใช่ใช่
ให้น้องหมากับทีมน้องแมวเนี่ยเลือกมาหนึ่งอย่างครับผม
แล้วก็ได้หม้อหม้อหม้อ
เอาอันนั้นเก็บไว้
พี่โอมบอกเลยว่าที่แคมป์เราไม่มีไฟครับ
เพราะว่าแล้วเนี่ยดี
ใช่
ทีมน้องหมาเลือกไม้ขีดไฟน้องแมวเลือกอะไรครับ
น้องแมวก็เลือกไม้ขีดไฟเหมือนกันค่ะ
โอเคครับผม
คนละคนละ
ดูกันนะครับผมว่ามีแค่ไม้ขีดไฟเขาจะทำอาหารได้อย่างไรครับ
ได้
ได้แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยหมวกหมวกหมวกเอาอันนี้สวยกว่า
ใส่อย่างนี้ใช่เราใส่ทั้งกล่องไง
เอาของเรานี่ของเรา
ใครบอกว่าภารกิจคือนั้นครับผมมาดูข้างหน้านี่คืออะไรครับผม
เฮ้ยของสีม่วงของเราสีม่วง
สกูตเตอร์ ตอนนี้ทุกคนเจอปัญหาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่สกูตเตอร์มีคันเดียว
เมื่อกี้ได้ยินปัญหาแล้วว่ามีสกูตเตอร์อยู่ทีมละหนึ่งคัน
ใช่
แต่มีสามคนจะไปยังไง
นั่นน่ะ
สิ
จะบอกว่าสกูตเตอร์นี้รับน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นนะ
อ้าว
พี่โพนี่เท่าไหร่
ก็สี่สิบ
เฮ้ยเราไปด้วยกัน
แปดสิบแปดสิบห้า
โย
สิบห้า
แสดงว่าต้องมีคนเสียสละหรือเปล่าครับ
งั้นพี่โพนี่ไปส่ง
ส่งพี่ปอก่อน
เราน้ำหนักเกินใช่ไหมคะเพราะว่าได้แค่หนึ่งร้อยกิโลไปส่งก่อนคนแรกแล้วก็ค่อยมารับอีกคนหนึ่ง
พี่นี่ไปส่งเหรอ
ใช่ก็ต้องเอาหัวหน้าทีมไปสิคะ
พี่นี่ไปส่งก็ก็เกินนะ
เฮ้ยเราไม่เร็วเลยอะยันเล่ทำไมเราหนักจังเลยอะ
เร็วไหมเร็วไหม
เหมือนตอนนี้น้องหมาทำหมวกหล่นเอาไว้นะครับเดี๋ยวเขาต้องมาเก็บหมวกของเขาด้วยนะครับผม
พี่ปอหมวกตกกระเป๋าก่อนไหม
เดี๋ยวค่อยเก็บหมวก
ตอนนี้เข้าโค้งไปแล้วนะครับ
ค่อยๆเลี้ยวนะคะ ค่อยๆเลี้ยว
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เลย
โอ๊ย เดินเอายังเร็วกว่า
จอดจอดจอด
น้องแมวเกิดปัญหานะครับผมเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูในภาพใกล้ๆของเขา
ไป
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 นั่นไงเราเห็นทองแล้วภารกิจแรกของเราคือ
เฮ้ยเก็บฟืน
จริงเหรอ
ใช่เก็บฟืนนะ
ตอนนี้นะครับสีแดงเลือกที่จะเก็บของก่อนนะผมนั่นคือฟืนของเขานั่นเอง
นี่พอ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นพี่ป้าเห็นภารกิจนั้นไหมโอ้ไปก่อนพี่พอนี่มันไปไม่ได้เร็วเลย นี่นี่ภารกิจเราแตงโมเอาแตงโมหนึ่งลูก
ได้มาได้มา
เขามัวเก็บแตงโมเรามาแซงเขามาแล้วค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ เอาอันนี้ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยให้โย
ตอนนี้นะครับทีมน้องแมวเขาเลือกที่จะไปส่งคนกล่องเก็บของนะครับผมเรามาถามลูกทีมของเขาดีกว่าทีมน้องหมาครับคิดว่าจะชนะไหมครับ
โอ้ชนะแน่นอนครับขนาดแบบนี้ผมมีการการการแบบขับแล้วก็เก็บของแล้วก็เก็บฟืนไปถึงแคมป์ส่งคนแล้วก็กลับมารับนะครับคือสุดยอดมากครับ
ต้องชนะแน่นอนค่ะเพราะว่าการวางแผนของหัวหน้าทีมก็คือไปส่งคนก่อนแล้วจากนั้นค่อยกลับมาเก็บของที่หลังค่ะแล้วก็ค่อยวกกลับมารับเราอีกที
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเยลลี่ ไปรับพี่ไอเลยไปรับพี่ไอเลยจอดนี่จอดจอดจอด
โอเคปล่อยเลย
โอ้ยหมวกจะปลิว
พี่โพนี่ไปซิ่งนะ
ใช่ค่ะ โอเค
เอาไปแล้วไปแล้ว
ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว ตอนนี้นะคะเรานำเรานำฮันนี่ไปแล้วนะคะเรานำทีมแมวไปแล้วค่ะทุกคน
อ๋อหมามาก่อน
เฮ้ยทีมน้องหมามาก่อนจะเป็นได้ไงครับผม
ตอนนี้เราก็ขับแบบชิวๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าทีมแมวยังไม่มานะคะ ทีมหมามาแล้ว มาแล้ว
โอเคครับผม ตอนนี้ทีมหมาจัดสรรเวลาเองนะครับผม ตอนนี้เหมือนทีมแมวเขาอยู่ไกลมากเลยเขาทำอะไรอยู่
เขาเอาอะไรไม่รู้ใส่หมวกค่ะทุกคน
เอาเอากล้องใส่หมวกนะครับ
โอเค
ตอนนี้ทีมน้องหมาพร้อมหรือยังครับผม
พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วดีอมจะถามว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเราทำได้เร็ว เราทำได้เวลาได้ดีเราทำได้ยังไงครับผม
ไม่อยากจะถามว่าเราต้องทำภารกิจตรงนั้นไหมอะ
เราเราเมื่อกี้เรา
เราแอบไปทำภารกิจตรงนั้นมาแล้ว
เราหยิบแตงโมหรือยัง
หยิบแล้ว
เฮ้ย
แต่ว่ายังไม่ได้หยิบไม้ไง เพราะว่ามันเอาไปไม่ได้อะ
แล้วเรามีแผนยังไงต่อครับผม
คิดว่าเดี๋ยวเราจะไปส่งโยก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเอาไม้อีกทีนึง
ว่าทำยังไงอยู่ครับ
ปอนั่งอยู่เฉยๆ
ตอนนี้นะคะทีมสีแดงก็ทำภารกิจไปหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเก็บแตงโมมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ทีมแมวตอนนี้กำลังไปรับพี่ไอค่ะ เราจะไปรับคนก่อนแล้วเราค่อยเก็บของ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำเวลาแล้วครับผมเร็วเร็วเร็ววางแผนยังไง
ไปค่ะพี่ไอ
ไปแล้ว
โยเอาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปส่งกันก่อนเนาะ
ได้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอา
ปืน
ฟืนใช่ เพราะว่าแต่ว่าแตงโมอ่ะพี่อุ้มไปแล้วไงเมื่อกี้เราทำมันภารกิจไปแล้ว แต่ว่าทีมแมวอ่ะ ยังไม่ได้ทำภารกิจอะไรเลย
ชนะชัวร์เราอ่ะชนะชัวร์
แล้วจะบอกพี่ปอเก็บเก็บท้องเขาไปหมดแล้วอ่ะแล้วเขาจะรู้ไหม
เราต้องอุ้มแตงโมไปด้วยนะเนี่ยพี่ไอ้
เอาของไปไว้ก่อนดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวเขา รถเรามันช้า
อุ้ยมาเร็วมาก
ไปเลยไปเลยเร่ง speed ไปเลยค่ะ
เร่งสุดแล้ว
ขึ้นไปเลยโยดัน เมื่อกี้มันขึ้นเนินนะคะทุกคนไปไปพี่ปาช่วยหาอาหารแล้วจอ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 ไม่เอามาไม่ได้เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาอีกทีนะไปพี่ปอเราสองคนกลับไปเอาไม้
เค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 
ไปเอาแตงโมกับไม้ไปเอาแตงโมกับไม้ไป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 
ตอนนี้เราจะไปเอาไม้เอาไม้ค่ะเอาไม้ว้าวว้าวว้าว
ไป
ว้าวว้าวว้าว
มาเลยไปทางโค้ง
ต้นไม้ต้นไม้จอดจอด
มีอีกรอบมีอีกรอบ
พี่ปอกลับรถพี่ปอกลับรถไปน่าจะหมดแล้ว
ตะกล้องไม้อยู่ไหน
เลี่มาเลี่มาสำรวจกันมาพี่พอนี่เร็วเร็ว ไปเลยไปเลย ไปมาแล้วนะคะนี่สามท่านอโย
เมื่อกี้นะครับเราบันทึกเหตุการณ์แทบไม่ทันเลยกันทีเดียวเพราะแข่งกันจริงจังมากจริงๆเลยก็อย่างที่เห็นนะครับดูไม้ข้างล่างไปเอาไม้เขามาทำไม
ก็เอาธงปักอยู่พี่ปอเก็บธงมาหมดเลยอ่ะ
อันนี้คือแผนการของทีมน้องหมาครับผม ทีมน้องหมาพยายามจะทำลายทุกอย่างนะครับเพื่อให้น้องแมวหลงทางครับผม ชัยชนะก็เห็นกันอยู่เนาะให้น้องหมาชนะครับผม รางวัลที่ได้ก็คือ
อะไรคะ
หลอดไฟกับหม้อไฟครับ คนแพ้ก็ต้องใช้ของที่มีอยู่นี้ทำอาหารโจทย์ในภารกิจต่อไปนี้ภารกิจคือต้มมาม่าครับผม
ต้มมาม่าง่ายจัง
ทีมหม้อไฟก็ง่ายสิครับผม
ใช่เพราะเรา
ส่วนทีมไม่มีหม้อไฟมีแต่ไม้ขีดไฟจะทำยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทีมที่มีหม้อไฟกับทีมที่มีแตงโมเนี่ย อันไหนจะน่ากินกว่ากันครับผม
เฮ้ดีดี เสียง
เฮ้ยอะไร